สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีครับหรือหลักการในการสร้างใบงานที่สามนะครับ ของนักเรียนนักศึกษาชั้นปวช ได้มาศึกษาเพิ่มเติมนะครับตามใบงานที่เราได้ ทำไปแล้วในห้องเรียนครับ เอาไว้ทบทวนอย่างที่บอกเอาไว้ทบทวน เวลาลืมหรือว่าเราจะมาทำให้มัน เรียกว่าอะไรทำให้มัน สะดวกรวดเร็ว ชำนาญขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เริ่มจาก new สนใจ part นะครับอันดับแรกคือ part ไปที่ sketch เลือก top plane นะครับ normal to แล้วก็สร้างรูปคร่าวๆตามใบงานขึ้นมาก่อน สร้างไปเลยครับให้ได้รูปร่าง คล้ายกับใบงานของเราที่สุด จากนั้นใช้คำสั่ง Smart Dimension กำหนดขนาดของมัน ตามใบงานเลย สี่สิบห้า โดยการคลิกสองเส้นคู่กันนะครับ กำหนดมุมองศา จากนั้นก็วัดขนาดของมันนะครับ ความสูงเท่ากับ ห้าสิบ นี่ก็ห้าสิบเหมือนกัน ความยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ จากนั้นทำการลบมุมตรงนี้ ทุกมุมเลยโดยใช้คำสั่ง fillet โดยกำหนด การ fillet เนี่ยมุมการ fillet เท่ากับสิบนะครับสิบมิลลิเมตร สิบมิลลิเมตรแล้วเราก็ติ๊กถูก แต่ข้างล่างตัวนี้ ตามใบงานของเราเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบมิลลิเมตรเราก็ เลือกเส้นนะครับเลือกเส้น เราแก้ตัวเลขตัวนี้เป็นยี่สิบซะ นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไป จะได้ งาน ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ รูปแบบตามใบงานของเรา คราวนี้เราทำให้จุด origin ตัวนี้มันอยู่กึ่งกลางเส้นของตัว ฐานล่างตัวนี้เราก็เลือกคำสั่งที่อะไรนะ application เลือกเส้นตรงข้างล่างแล้วก็เลือกจุด origin คลิกที่ midpoint อ่า จุดกึ่งกลางละ จากนั้นอ พอได้ชิ้นงาน รูปลักษณะตามที่เราต้องการตามใบงานแล้ว เราก็ ไปสร้างรูปแบบสามมิติขึ้นมาก่อน โดยออกจากสเก็ต ไป feature extrude ยืดชิ้นงานออกนะครับ กำหนดขนาดไปที่ สิบมิลลิเมตรสิบมิลลิเมตรแล้วก็ติ๊กถูก จากนั้นเราก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการเจาะรู สล็อตนะสล็อต สามรูนะครับ เจาะสล็อตสามรูแล้วก็แรงเงาด้านบนก่อน ก็ไปที่ normal to ก็จะตั้งชื่องานให้เราแบบนี้ จากนั้นเราก็ไปที่ sketch ใช้คำสั่ง slot มาเขียน ตามใบงานของเราทีนะครับคือตรงนี้ก่อนอันดับแรก แล้วก็กำหนดขนาดให้มันก่อนอันดับแรกเลย ขนาดเท่ากับ เก้า ความยาวเท่ากับ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด อ่ามันสูงจาก ฐานล่างเส้นฐานล่างตัวนี้ เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็มันห่างจากจุดกึ่งกลางตัวนี้ มาหาเส้นศูนย์กลางของสล็อตเท่ากับห้าสิบ อ่า พอได้แล้วนะครับพอได้แล้ว เราจะ อ่าก๊อปรูสล็อตตัวนี้ให้มาอยู่เส้นฝั่งนี้ด้วยเรียงฝั่งนี้ด้วยโดยเราไม่ต้องการสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับมันเสียเวลา อ่าเราก็ใช้คำสั่ง center line มาสร้างเส้นกึ่งกลางตัวนี้ก่อน อ่าเพื่อใช้เป็นเส้นอ้างอิงในการ copy รูสล็อตตัวนี้ จากนั้นเราก็ที่คำสั่งอะไร คำสั่ง add relation ใช่ไหมครับอ่า relation แล้วก็มาคลิกที่ เอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวนี้ไปที่ mirror อ่า mirror การ copy mirror ก็เลือกเส้นครับ อ่า เลือกเส้นแล้วก็ อ่า copy ไปฝั่งนู้นอ่าแล้วก็ติ๊กถูก อ่ารูสล็อตเรามีกี่รูนะมีสามรูตามใบงานก็คือรูตัวนี้ อ่าแล้วก็ สร้างรูสล็อตขึ้นมาเพิ่มหนึ่งรู อ่า ก็วัดขนาดมันเท่ากับ อ่ามันตัวแรกเลย เท่ากับเก้า เก้า ยาวเท่ากับ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด อ่าระยะมันจากเส้นฐานตัวนี้ขึ้นไปข้างบน เท่ากับ เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบ อ่าพอเราได้รูสล็อตครบสามรูแล้วเราก็ไป ทำการเจาะรูหรือว่าตัดอ่ารูสล็อตนี่ออกอ่า โดยออกจากสเก็ตก่อน ที่ feature อ่าไปที่ extrude cut ตรงนี้ อ่าเลือกเส้นที่เราต้องการตัดออกไป ตั้งขึ้นหน่อยเพื่อความชัดในการมอง กำหนดที่ สิบมิลลิเมตรเพราะงานเราหนา สิบ หรือว่ามากกว่า สิบ ก็ได้ เพื่อความชัวร์นะครับ คลิกถูไป ได้รูมาแล้ว ยังขาดอะไรอีกยังขาดเส้นวงกลมนะครับตามใบงานของเราเส้นวงกลมเราคลิกแรงเงาแล้วก็ไปที่ normal to นะครับ เลือกสเก็ตสร้างรูปวงกลมขึ้นมา ต้องสร้างให้กึ่งกลางนะครับกึ่งกลางของชิ้นงานเรามีเส้นประ บอกตำแหน่งว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่นะครับ เราก็วัดไปที่ สามสิบ อ่ามัน กำหนดให้ห่างจากเส้นฐานเนี่ยเท่ากับ สามสิบ ก็แล้วกันนะครับ สามสิบ เพราะว่าในใบงานของเราไม่มีบอกนะครับผมกำหนดให้เป็น สามสิบ นะครับ สามสิบ อ่าพอได้แล้วนะครับได้แล้วแล้วก็ เหมือนเดิมนะไปที่ feature เพื่อตัด รูตัวนี้ออกไป อ่าเราก็ตัดออกไป จากนั้นยังเหลืออะไรอีกยังเหลือรูนะครับรูเล็กๆอ่า รอบๆของวงกลมวงใหญ่วงนี้ เราก็ไปสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าสร้างเพิ่มขึ้นมา โดยการสร้างเส้นประอ่าไปเส้นอ้างอิงก่อน อ่าเส้นประเส้นอ้างอิง แล้วก็ใช้คำสั่ง cycle มาในวงกลมนะครับ มาวาดตรงนี้ ขนาดเท่ากับ หกนะครับหกมิลลิเมตร โดยกำหนดให้ห่างจาก ห่างจากจุดนี้ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ได้รูปนี้ขึ้นมาแล้วก็ไป ทำการเจาะรูอีกเหมือนเดิมนะครับเจาะรูอีกเหมือนเดิม ก็ตัดออกไป ตามใบงานของเรานะครับ อ่า เห็นว่าในใบงานของเรานี้ มันจะมีรูทั้งหมดอยู่กี่รูนะครับมีหกรูใช่ไหม อ่าแต่เราไม่ต้องการสร้างมันเพิ่มขึ้นมา อ่าต้องการสร้างวงกลมเพิ่มหลายๆเส้นนะเพราะมันเสียเวลา ต้องการก๊อปรูนี้นะครับรูนี้ เพื่อให้มัน กระจายไปตามวงกลมรอบวงกลมวงนี้เราก็ใช้คำสั่ง เราที่ copy มันได้ โดยคำสั่งที่เราจะใช้ก็คือ ตรงนี้เลือก circular อ่าเลือก circular มาหนึ่งครั้ง เลือกที่เส้น อ้างอิงนะครับที่เป็นวงกลม วงใหญ่ตรงนี้ หนึ่งครั้ง อ่าเห็นไหม มันจะขึ้นข้างล่าง ล่างแบบขึ้นมาให้ของเรา แบบข้างต้นขึ้นมาให้เรา ดูว่า มันมีกี่รูถามว่า รูมันมาจากไหน อ่า ตรงนี้สังเกตเห็นรูปไหมอ่ามีรูปเหมือนรูปรู เรากำหนดรูปเดิมเนี่ยไว้หกนะครับมันเลยขึ้นมาเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รู ถ้าเรากำหนดเจ็ด มันก็จะขึ้นมาเจ็ดรู อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่า แต่ในที่นี้ ผมต้องการ หกรูตามใบงานของเรานะครับหกรู อ่า ใบงานของเราเลยหกรู แล้วก็ตรงนี้ นะครับ เป็นมุมครับมุมของ อ่ารัศมีของวงกลม วงเล็กของหกรูนี่แหละเราก็กำหนดไป ว่าเท่าไหร่ อ่าในในใบงานของเรากำหนดไปที่เท่าไหร่หกสิบใช่ไหม เรากำหนดไปหกสิบดิลองดูดิ อ่า อ๋อไม่ใช่อ่า กำหนดไปที่สามร้อยหกสิบหรือเปล่า อ่ากำหนดที่สามร้อยหกสิบ ก็จะรอบ รอบวงกลมวงนี้สามร้อยหกสิบ พอได้แล้วพอได้แล้ว เราก็ติ๊กถูกเข้าไปเลย มันก็จะได้รูขึ้นมาโดย อัตโนมัติของมัน โดยที่เราไม่ต้องสร้างรูเพิ่ม หลายๆรูนะครับมันทำให้เราเสียเวลา โปรแกรมก็ออกมาออกแบบมาให้เราใช้ได้สะดวกรวดเร็วนะครับ สามารถตอบโจทย์ ความต้องการของผู้ใช้ได้อย่าง ดีเยี่ยมนะครับ สำหรับรายงานวันนี้ ก็เป็นอันเสร็จเพียงเท่านี้นะครับไม่ไม่ยากมากนะครับไม่ยากมากนัก สำหรับใบงานที่ สี่ใบงานต่อไป เดี๋ยวจะทำคลิปขึ้นมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อใช้ในการทบทวนนะครับนักเรียนนักศึกษา และชั้นปวช ได้มาทบทวนที่นี่ YouTube นะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไปใช้เวลาเกินนะครับ ขอบคุณครับ